เอ้ย ฝนตกเจ้า ฝนตก ต๋อนนี้ฝนตกมืดฟ้ามัวดินเน่อ ตี้นี่เยอรมันกลางเจ้า บ่มีเหลือ ฝนตก โอ้ย ต๋าย ต๋ายเนาะ โอ้ย โอ้ย สาดเข้ามาในบ้านแล้วเนี่ย เปิดหน้าต่างอ่ะ วันนั้นเปิดห้องใต้ดินไว้ก็สาดเข้ามาตั้งสวนนะ มีเหลือห้องใต้ดิน น้ำไหลเลิ่งอะ แต่วันนั้นน้ำท่วมมาติดก่อนนะ เจ้า ฝนตก เจ้า ฝนตก ดู วันนี้เยอรมันมีฝนนะคะ แต่ช่วงบ่ายร้อนเด้อ ต๋อนนี้ก่ำลัง 9 โมงเจ๊าอยู่เด้อ เช้านี้ที่เยอรมันเขตเฮสเซนเหนือเจ้า ฝนตก แดดไม่ออกนะคะ ช่วงเช้าค่ะ เดี๋ยวช่วงบ่ายมีแดดร้อนนะคะ ดูต้นเอฟอยสิ เหลืองอ๋อยเลย เออ เขียวบื้อเลย บ่ใจ้เหลืองอ๋อยอะ นะ ฝนตกเจ้า ฝน